จ้า วันนี้ก็มารีวิวไอเทมใหม่นะคะ Nivea Lip Strawberry Shine นี่ เอ๊ ใหม่ ตัวใหม่นี้ดียังไงคะ ตัวนี้เขามี Free Lip Holder Choco ของลายด้วยนะคะ เอ๊ นอกจากจะซื้อลิปแล้ว เจ้าตัวนี้เอามาไว้ทำอะไรคะเนี่ย อืม ดูด้านหลังกันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น NIVEA STRAWBERRY Shine นะคะ ผลิตภัณฑ์บำรุงริมฝีปาก ดูแล สครับริมฝีปากด้วย Nivea Lip Care นะคะ กลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ ปากเราก็จะเป็นระเรื่อนะคะ แวววาวสดใส แล้วก็มีประกายอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีริมฝีปากที่นุ่มชุ่มชื่นยาวนาน ว้าว เอ๊ะ เรามาดูตัวนี้กันนะคะ ว่าวิธีการใช้ของเขาใช้ยังไง ใครอยากจะมีก็ไปแวะซื้อหากันได้นะคะ ขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะคะ ตอนแรกซื้อมาก็สงสัยเหมือนกันนะคะว่ามันใช้งานยังไง ก็เลยลองเสียบเข้าไปค่ะ ปุ้ม นี่ แล้วมาดึงออกมา ปุ๊ช โอ้ย ได้ลิปที่สวยงามแบบนี้นะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เราก็สามารถพกพาไปเที่ยวกับเราได้ทุกที่เลยค่ะ น่ารักแบบนี้ ก็ต้องรีบหาซื้อกันมาแล้วนะคะ สำหรับใครที่สนใจ วันนี้ไปสอยได้เลยนะคะ แถวห้างโลตัสแถวบ้านก็ยังมีนะคะ ถ้าใครอยากได้รีบไปนะคะ แล้วจะมีไอเทมดีๆ น่ารักน่ารักมารีวิวใหม่นะคะ บ๊ายบาย